ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผม ราชาขี้โม้เหมือนเดิมนะครับผม และวันนี้ผมก็จะมาทำกิจกรรมในช่องราชาขี้โม้ของผมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแจกของในกล่องนี้นะครับ เป็นเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับทุกคน
อันนี้ผมซื้อมาใช้แล้วนะครับผม ซื้อมาใช้แล้วแต่ผมไม่ได้ใช้ผมเลย คิดว่าผมจะเอามาแจกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร นี่ครับในกล่องก็โอ้ยเปิดมาก็เจอเมาส์เลยนะครับ ทุกคน นี่ เปิดมาก็เจอเมาส์เลยนะครับผม เมาส์เป็นของอะไรผมก็ไม่รู้นะ เนี่ยมีรอยนิดหน่อยนะฮะ ในที่ผมใช้ ซื้อมานี่ใช้แค่สองรอบเองนะทุกคน อันนี้ ซื้อมาใช้แค่สองรอบเองแล้วก็ถุงนี้ก็จะเป็นอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวเชื่อมต่อมือถือนะครับ ตัวเชื่อมต่อมือถือแล้วก็เสียบคีย์บอร์ดและเมาส์ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น เสียบ ไฟเพื่อมาเลี้ยงตัวนี้นะครับ อันหมดนี่ผมแจกหมดเลยนะครับ ทุกคน แจกฟรีๆเลยนะฮะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นตัวเชื่อมต่อมือถือนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ตัวฐานจับมือถือนะครับ อันนี้ของทั้งหมดนี้ผมย้ำนะครับ ผมซื้อมาผมใช้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ เดี๋ยวผมจะบอกกติกาให้นะครับ ส่วนนี้เป็นคู่มือนะครับผม อันนี้ผมซื้อมาใช้แล้วนะ ถ้าใครไม่อยากได้ก็ หรือว่าใครอยากได้ก็ทำตามกิจกรรมนะ ทำตามกติกานะครับ เออ พูดผิดนะ และอันนี้ก็จะเป็น คีย์บอร์ดของเราแล้วนะครับผมทุกคน อ่ะผมขออนุญาตเก็บตัวนี้ก่อน นี่ครับคีย์บอร์ดเราก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน อย่างสวยอ่ะดูของอะไรผมก็ไม่รู้นะ นี่มีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะตัวนี้ เสียงกดมันก็ feel ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนฟังเสียงเอา มันก็จะมีฝุ่นนิดนิดหน่อยนะครับผม อันนี้ผมย้ำนะผมซื้อมาผมใช้แล้วนะครับ ใช้แค่สองรอบเองนะไอตัวนี้ ใช้แค่สองรอบนะครับผม ซื้อมาผมก็ไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าเล่นไม่ได้ เออ เพราะว่าผมเล่นไม่เป็นนะฮะ อันนี้เชื่อมต่อเกม Free Fire ได้สบายๆเลยนะครับ ตัวนี้ เราจะมีแอปอีกตัวหนึ่งนะ เพื่อเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ตัวนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการเปิดไฟ อาร์ จี บี ตัวนี้ให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็เมาส์ เมาส์ก็มีไฟ อาร์ จี บี นะ นี่ เมาส์ก็จะมีไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ปรับปุ่ม ดี พี ไอ ได้ เมาส์ตัวนี้เป็น อ่า macro ด้วยนะครับ ทุกคนดู macro ด้วยนะครับ เอากล้องไม่โฟกัส นี่ครับ macro ตรงนี้นะครับทุกคน นี่ครับประมาณนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการเปิดไฟ อาร์ จี บี ให้ทุกคนดูนะครับผมทุกคน อ่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมขอ เปิดไฟนิดนึง ต่อสายนิดนึงนะครับ โอเคนะครับทุกคนผมก็ได้ทำการเปิดไฟ อาร์ จี บี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดไฟคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับ กดปุ่มปิดเปิดได้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ กดปุ๊บเปิดปั๊บ กดปุ๊บปิดเลยครับ โคตรสวยเลยทุกคน ไฟคีย์บอร์ดนี่โอ้โห บอกเลยว่า โคตรสวยเลยนะครับ นี่ คีย์บอร์ดสวยๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฐานจับมือถือนะ เวลาเราเล่นเกมเราใช้คีย์บอร์ดตัวนี้ใช่ไหม แล้วเรา วางขาตั้งอย่างนี้แล้วก็วางโทรศัพท์ไว้ แล้วเราก็วางแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ เมาส์ตัวนี้นะครับผม ไฟมันก็สีแดงนะครับ มันก็เปลี่ยนสีได้นะครับ โดย กดปุ่ม ดี พี ไอ ตัวนี้นะฮะ เอ้า นี่ครับ จริงๆมันเปลี่ยนสีได้นะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมมันสีแดงอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน สายตัวนี้ผมก็ให้ให้เลยนะครับ เป็นพอร์ต หลายพอร์ตเลยนะทุกคน มีอยู่สามหัวนะ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ถ้ายังไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธ ไฟมันก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันเชื่อมเชื่อมต่อบลูทูธแล้วไฟมันก็จะนิ่งแบบสองตัวนี้เลยนะ อ่ะ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าใครอยากได้กติกามี ประมาณนี้นะครับผม กติกากดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็ กดแชร์ไปที่ Facebook ตัวเองนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์เพราะเหตุผลที่อยากได้นะครับ พร้อมชื่อเฟซตัวเองด้วยนะครับ เพื่อเวลาที่น้องๆได้ของไปผมจะได้ทักไปขอที่อยู่ถูกนะครับ ขอที่อยู่เสร็จปุ๊บผมจะส่งให้ทุกคนเลยนะครับ ส่งให้กับคนที่ได้นะ ส่งฟรีเลยนะครับทุกคน อ่า ผมส่งฟรีนะ ย้ำนะครับ ผมส่งฟรีหมดนี่เลยนะครับ ผมส่งฟรีให้ทุกคน สำหรับคนที่ได้นะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมของช่องราชาขี้โม้นะครับผม ถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมมาร่วมเล่นกิจกรรมของช่องราชาขี้โม้ด้วยนะครับ แจกฟรีหมดนี่เลยนะครับทุกคน แจกฟรีหมดตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ผมแจกฟรีนะกิจกรรม อันนี้ย้ำนะครับ ผมซื้อมาใช้แล้วสองรอบนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้เลย คิดว่าจะเอามาแจกให้ทุกคนสำหรับใครที่ไม่อยากได้นะครับ ที่บอกว่าผมใช้แล้วไม่อยากได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ผมจะแจกให้กับคนที่อยากได้เท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผม กิจกรรมก็ย้ำอีกทีกิจกรรมนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ กดแชร์ไปที่ Facebook ตัวเองนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์เหตุผลที่อยากได้นะครับ และเวลาที่ ผมเข้าไปดูนะ Facebook ของน้องๆนะครับ ถ้ากดแชร์ปุ๊บ นี่ผมจะทักไป ถ้าน้องๆได้ของนะ ผมจะทักไปขอที่อยู่น้องๆ แล้วก็ผมส่งฟรีหมดนี่เลยนะครับ ส่งฟรีหมดชุดนี้เลยให้น้องๆคนที่ได้นะครับผม ถ้าใครอยากได้ กิจกรรมก็มีตามที่ผมบอกเลยนะครับ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลานะครับเพราะว่าลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ